อ่ะตอนนี้มีสื่อทีวีมานะฮะจากช่องสามสิบบวกสองเนาะนะฮะ
สื่อใหญ่มานะคะ ว่าแล้ว
ไม่ลุง
ค่ะคุณกาญจนาต้องมาแน่นอน
ขอโทษนะครับ พี่อ้ำไม่มาบ่
นะคะขอบคุณนะคะ
พี่อ้ำไม่มาบ่
อ้ำได้
ส่งหัวใจพลังบวกมาให้ตอนนี้เราดูสื่อนะคะ
เอาได้แล้วก็พี่พี่อ้ำเด้อ
พี่อ้ำบ่มาบ่
มีสื่อมาเราดูสื่อค่ะ
อ๋อ
สื่อใหญ่มาค่ะ
พี่อ้ำเพิ่นขับรถผ่านไปบ่คะ
ไทยรัฐคนชื่อบุญเยอะนะ
อ๋อ
สี่คนโน่น บุญนิ่มบุญชูบุญ
เออนาริตนาริตบุญนิ่ม เอ่ออีหยังเนี่ยมีหลายบุญอยู่ค่ะ จะข่อยบ่บุญเด้อข่อยธรรมะข่อยธรรมะ
เกี่ยวเจ้าเดี๋ยวกินเกี่ยวไม่แต่ยาม
แล้ว พี่กิติไปทำข่าวที่ไหน
พี่ติอยู่บุรีรัมย์ค่ะมื้อนี้
อ๋อไปทำอยู่บุรีรัมย์บ่
ไปช่วยไอ เอ่อหมู่บ้านอะไรนะครอบครัวผูกคอตายที่โคราช
อ๋อครับ
นะ เอาเขาก็เครียดเนาะคนเฮา
โดนไล่ คลิปโบโต
เอาข่อยสิถาม
คลิปโบโต
ข่อยสิถามเลยเด้อไอ้ยูทูบเบอร์เด้อลุงพลเด้อ
เขา
ลุงพลมื้อนี้เป็นแนวใดแน่ค่ะ หลังจากไปไปบ้านพอมาแล้วก็มีเรื่องต่างๆเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็นนะพี่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เมื่อวานก็ไปวัน คล้ายวันพ่อ
ค่ะอ๋อ
พ่อแห่งชาติก็พาพ่อไปทานข้าว
ค่ะ
พาแม่ไปทานข้าวก็ไม่ได้คุยอะไรให้แกฟังนะ
ท่านได้ให้พรอะไรไหมแบบ เกี่ยวกับ
ก็ให้พรเหมือนเดิมพ่อแม่ก็พูดคำเดิมๆน่ะ
จ้ะ
อืม
อืม แคล้วคลาดให้มีแต่เรื่องดีๆอะไรประมาณนี้ไหมคะ
ครับ ครับ
อืม อืม ไม่ถามก็ไม่ได้หนูจะถามเรื่องคดีแล้วนะ
ถามเลยครับถามเลย
เราพอเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้มีมีทนายเข้ามาสุดท้ายเขาก็ไม่ดูให้
อืม
เมื่อวานพอลุงพลได้พูดออกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะหมายถึงว่าทางทนายเขาติดต่ออะไรมาไหม
ก็ตอนแรกผมก็ อย่างที่ท่านพูดแหละผม โทรศัพท์คุยกับท่านแล้วตอนแรก
ค่ะ
ผมก็ ไม่กล้าที่จะเอาชื่อท่านไปออกสื่อเนาะ
อืม
เราก็กลัวท่านแต่ว่าเราถือวิสาสะไปเอาชื่อท่านออกสื่อโดยไม่ขออนุญาต
อืม
ก็ตามนั้นนะครับ
จ้ะ
ตามที่ท่านพูดนั่น
อืม คือก็เหมือนกับว่าพอเป็นทนายท่านเราก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังอะเนาะลุงพลเนาะ
ก็
เลยเหมือนกันเรามัดระมัดระวังมากขึ้น
ใช่ครับผมก็พยายามที่จะไม่ไม่พูดอะไร ถ้า ถ้าทนายท่านไม่อนุญาตผมก็ไม่ไม่พูด
จ้ะ อืม
เราก็ต้องให้เกียรติท่าน
อืม
แต่ท่านพูดเมื่อวานก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะท่านจะพูดอะไรก็ได้ แต่ก็ฟังท่านอยู่เมื่อวานนี้
ค่ะ
ฟังเสร็จผมก็ออกมาคุยกับยูทูบเบอร์
ค่ะ ความ เอ่อ เจตนาในการที่ที่เมื่อวานเนี่ยมันเป็นยังไงคะเพราะว่าหลาย ๆ คนได้ดูอาจจะดู ครบเลยแต่ว่าบางคนอาจจะดูส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกับ YouTube ก็แค่บอกว่า เอ่อ ที่แรกก็เข้าใจว่าที่เราคุยกับท่านน่ะ
อืม
ผมก็รอแค่เวลาท่านจะให้ผมเข้าพบเมื่อไหร่ยังไงเพราะท่านทำงานของท่านอยู่ใช่ไหมล่ะ
อืม ค่ะ
ก็ทำคดีอยู่
ค่ะ
ครับ ท่านออกมาพูดแบบนี้ก็ผมก็ไม่ว่าอะไรครับ
อืม
ท่านคงไม่ทำแล้วแหละ
อันอันนี้คือคิดจริง ๆ หรือว่าเรายังพอมีความหวังอยู่คะลุงพล
คงจะ คงจะต้อง อ่าเป็นเล่าปีมั้ง
อืม อืม
มีปริศนาอีกแล้ว
มีปริศนาอีกแล้ว
เอา
เราปีแล้วเด้อ
ลุงปลูกต้นไม้ไปเถอะ
คงจะต้องเป็นเล่าปีเล่าปีนี่หมายถึงทนายคนใหม่บ่ค่ะ
ไม่ผมนี่แหละต้องเป็นเล่า
อย่าไปถามให้เป็นประเด็นมากเลยลุงปลูกต้นไม้ไปเลยเมื่อวานเขาก็แถลงไปแล้วนี่จบไป
ผมเป็นเล่า
อืม
แล้ว
อืม อืม
เมื่อวานก็ไปข่าวกันหมดแล้วเนี่ยน่าจะรู้กันหมดแล้วจะถามอะไรอีก
ก็ ถามเลยพี่เที่ยวถ้าจะถามถามต่อเลย
ค่ะ
ผมมัน เดือดร้อนเอา
ปลูกต้นไม้ไป
อ่า
จ้า จ้าแม่จ้า
ปิดรั้วได้แล้ว
จ้าแตนจ้า
แล้วแล้วตอนนี้มีหลังจากมาพอเป็นแบบนี้มีทนายคนใหม่มาเข้ามาคุยอะไรบ้างหรือยังคะ
ก็ มีทนายเอาเสียมมาไหนล่ะ เสียมเสียม ก็ไม่ไม่ไม่มีได้มี ทนายอะไรที่เข้ามาหาเราตอนนั้นจริง
ทนายสุรินทร์
อ๋อ
ทนายอะไร
มาจากสุรินทร์นะบ่
มาจาก
ที่
ลุง
มาจาก
เป็นด็อกเตอร์อะไรน่ะ
อ่า
เออ
ด็อกเตอร์อะไรนั่นน่ะมาจากสุรินทร์นะครับแล้วก็
อืม
ลุงพอเถอะลุงพูดอะไรผิดเพี้ยนไปเรายิ่งพูดไม่เป็นอยู่
อืม
พอผิดไปเขาก็ว่าเราผิด
อ่าพอครับ
ลุงก็ปลูกต้นไม้ไปนั่นแหละ
ก็
อืม
พอเถอะพี่เที่ยว เราทำอะไรไม่เคยถูกอยู่แล้วถึงเราเป็นแบบนี้เราพูดอะไรเราคิดว่าเราพูดดีมันก็ผิดอยู่ดีอะ
อืม ลุงก็อยากพูดบ้างให้ลุงพูดบ้างเถอะ
เพราะเราเป็นภาษามา พูดไปไงไม่เป็นไรหรอกพูดมาเยอะแล้ว
อืม อ่ะลุงท้อท้อไหมท้อไหมพอแบบพอเจอจนโหขึ้นศาลแล้วเนี่ย
อ่ะต่อ ไม่ครับก็ทำตามกระบวนการ
อืม
ต้องกินฟังฟังฟัง
ค่ะ
แต่ก็ตรงนี้
อืมทำไมทำไม
จับถุงจับถุง
ทำไมเราถึง แบบ หาทนายหรือคนที่มาช่วยมันดูมันลำบากจังล่ะคะคุณลุง
ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันหายากลำบาก
อืมสัมภาษณ์ป้าเลย
เอาเอาใส่ดิ ตั้งลงเลย
เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตตรงนี้เราก็ไม่รู้หรอก
เออตรงที่ผมขุด
อืมมาป้าแตนมาเข้าตรงนี้
เอาออกเลยค่ะงานพอแล้ว
อืม
อ๋อให้
อืม
อืมเออ
ลุงมันอยากพูดบ้าง
สงสารลุงนะคะสงสารเราเถอะ
นะ
อืม
เราเจอมาเยอะแล้วอ่ะ กว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้
แล้วอะไร
อืม
สามไปสามมาพอถูกก็หาว่าร้องไห้ก็
ต่อพี่
อืม
หาว่าอะไรอีกพอเถอะ
อืม
อืม
ให้เราไปสู้กันในศาลนั่นแหละ
มันก็มีจริงๆอ่ะมันก็มีหลายคนที่เชียร์ลุงนะหลายคนเอาคือมันก็เลี่ยงไม่ได้เนาะ
มันก็มีมันก็มีอย่างนั้นแหละ
คุณลุงเนาะแบบว่าบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบลุงอยากจะบอกเขายังไงเพราะหนูก็เคยถามลุงแล้วว่า คนที่เชียร์เราเขาก็มีนะ คนที่ให้กำลังใจว่าเออลุง
ใช่
เฮ้ย
สู้ๆนะเดี๋ยวก็จะต้องมีคนมาช่วยเราแน่นอนอะไร
เปรี้ยว
อืม
เงี้ย มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่มีบางคนที่ชอบเรานะลุงเนาะ
เตี้ยเหมือนกัน
ครับ
สำหรับคนที่ชอบเราเราอยากจะบอกเขายังไงเชียร์เราให้กำลังใจเรามาตลอดอะไรเงี้ย
ที่คาดผมน่ารักเนาะ
ก็
คุยในไลฟ์สดเราอยู่แล้วนี่ลุง
สั้นๆเนาะ สั้นๆแล้วกัน ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่คนไทยที่อยากเห็นความยุติธรรม
อืม
นะครับแล้วก็ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เห็นต่าง ที่เขาให้ข้อคิดต่างๆทำให้เราได้เห็นว่าเออ สิ่งที่เรากำลังต่อสู้เนี่ยมันก็ยังมีคนเห็นต่างอยู่ก็ประมาณนี้ครับ
อืม อืม
แล้วก็ แล้วก็สู้ไปแหละพี่ นะ
อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ
อยากให้ท่านทนายอนันต์ชัยพิจารณาใหม่ไหม
ปล่อยเขาเถอะลุงเพราะว่ามัน
ก็
พิจารณา
ผ่านมาท่านประกาศมาแล้ว
อะไรใหม่ไหม
คือท่านท่านพูดไปแล้วอะผมก็เคารพ
ไม่ต้องถามซ้ำเดี๋ยวจะเป็นประเด็นไม่ไม่
ไม่น่าจะ
ก็เคารพ ครับ
เคารพการตัดสินใจของท่าน
ครับเขาก็เคารพครับ
อืม
เคารพการตัดสินใจของท่านนั้น
อืม โอเค
ประมาณนี้เนาะพี่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ป้าแตนคุยได้ไหม ทำไมอ่ะเอาหันกล้องมาทางป้าแตนสิ
มา
สวยขึ้นเห็นไหมเนี่ย
มาก็เห็นแต่หัวล้าน
ไอ้นี่อะไรเขากวางบอก
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องใส่เนี่ยลุงก็ใส่สีแดง
เอา
เฮ้ยมันเป็นประเด็นนะ
ห้านี่หว่า
เอออย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แอดมินซื้อมาให้แอดมินให้ใส่
มีทั้งร้านแอดมินซื้อมาก็
อ๋อ
ให้ป้า
เอาฮา
วันนี้
เกือบ
เลยเว้ย
ให้ลุงให้ป้าใส่
แล้วเกือบแล้ว
พูดคำเดียวฮาเลยอ่ะ
จะได้รู้ว่าจะให้ใครสวมเขาอีก
อ๋อ
พูดคำเดียวฮาเลยอ่ะ
ก็เลยสวมเองซะเลย
ห่วย
สวมให้ตัวเองบอก
ป้าแตนก็เลยสวมเองเลย
แอดมินให้ใส่ให้เป็น
ก็
เอาดอกดอกนี้ถึงกับลุงสะดุ้ง
สีสัน
เออเมื่อกี้ลุงหันเลยอ่ะ
เอาฮาเลย
ก็ดึงกันหมดนะคะเนี่ย
พูดเองสะดุ้งเองด้วยหรือเปล่า
ตกใจเลยเว้ย
ไม่ได้ป้าไม่ได้ว่านะไม่สุภาพกับพี่เคียงแต่ว่าเราอยากจะพัก
ก็เข้าใจครับเข้าใจครับ
เข้าใจเข้าใจแต่มันเป็นข่าวป้าแตนก็ต้องเข้าใจหนูแหละ
คลิปนี้สวัสดีค่ะก็
คิดอยู่ในใจว่าวันนี้ต้องมีคนมาอยู่แล้วเชื่อหนูถูกไหม
คือคืออย่างนี้พี่ผมก็
เมื่อวานนี้ก็มี
ไปนู่นเหรอ
ใช่เพราะถ้าออก
หรือว่าเดี๋ยวเอามานี่เหรอ
ออก ออกทีวีทีไรโดนด่าทุกทีก็เลยบอกก็อย่างนี้แหละดูอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็
ผมก็ไม่ได้อยากหลบสื่ออะไรนะพี่เที่ยวนะ
มันมันสงบดีค่ะเรา
จ้ะเข้าใจ
แต่ว่าผมก็เคารพนะเคารพเคารพสื่อทุกทุกสำนัก
ต้องการ เขาเรียกว่าอยู่อยู่สงบเงียบ
อืม
เพื่อที่จะ
หลังจากที่มันเคยมีปัญหากัน
หา เขาเรียกว่าอะไร
โดยปัญหาเล็กๆแล้วมันมันลุกลามก็
เรื่องคดีนะเรื่องอะไรพวกนี้อยากอยู่เงียบๆแล้วตั้งสติแล้วก็ค่อยๆเดินไปค่อยๆคิดไป
เราก็เคารพ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
เราไม่อยากให้มันเกิดความวุ่นวายอะไรขึ้นแล้วก็เลยอยากให้ลุงนิ่งๆแล้วก็
อืม ค่อยขายครีมไป
อืม
พัก
ด้วย
อืมพักเขาเรียกว่าพักผ่อน
นี่เมื่อเช้าดูอยู่
อืม
พักผ่อนแล้วก็พักสติ
สามกระปุกเท่าไหร่นะ สามกระปุกเท่าไหร่นะ
ต้องใช้เครื่องคิดเลข
พี่
ว้าย
พี่
สามกระปุก
พี่ต้องเป็นตัวแทนแล้วแหละ
อืม
จะได้ข้อมูล
เออใช่เดี๋ยวป้าแต่จะต้องส่งไปให้หนูที่กรุงเทพนะเนี่ยดูท่าแล้ว
พี่พี่ต้องเป็นตัวแทนแล้วแหละ
อืมใช่ไหม
ครับ
อ่ะแล้วแล้วทำนี้ละนี่
ครับ ช่องแรกนะที่ได้สัมภาษณ์แบบ
ไม่แรกแล้วเมื่อวานนี้ก็ไปสักครั้ง
เอา
โดนแบบอันนั้นก็เลยว่า
ไปไหนไปถึงไหนไปถึงบ้านคุณบอก
มันเป็นข้าวปลูกเนี่ยไปกินข้าว
อ๋อตามไป ไม่เอาอันนั้นอันนั้นส่วนตัว คะ
ไปฟังท่านแถลงก่อน
เออมีมีคนไปมีคนไปแล้วก็น้องออยพี่ออยช่องสามเขาก็ไปนู่น
พี่ออยพี่ออย
เอาแล้วใครเอานี่มาเนี่ย
มันไกลกันเราก็เลยแบบแบ่งๆกัน
อ๋อพี่อยู่นี่ใช่ไหมพี่ทำข่าวอยู่ทางฝั่งนี้
ใช่ค่ะมาเมื่อคืนดึกๆแล้ว
มาค่ะ
เลยไม่ได้แวะ
ถามได้พี่ถามได้ผมไม่ได้หลบสื่อหรอกผมถามได้ที่ผมตอบได้แหละ
หลายคดีเนาะ
เดี๋ยวจะนับก่อนนับก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นับก่อนนะ
ต้นไม้
เดี๋ยวขาแวบโอ้
แล้วนี่มาเมื่อวานนี่บอกให้มันนอก
เมื่อกี้พอไหมสองมือ
แล้วทำไมลุงปลูกมันหนาๆที่เดียวเหรอ เทียบเป็นของโค้งเหรอ
เดี๋ยว
อะไร
พวกเจ้าไอ้คอนเทนต์ยังไง เจ้าไอ้คอนเทนต์
เดียจะมาพูดอะไรให้นี่อันนี้อะไรนี่พี่
แอดมินไม่รุ่น
นี่อะไร
อะไร
นะ
ตะคอนอะไร
พวกเจ้าไอ้คอนเทนต์ยังกันนี่
ฮะ
แอดมินเป็นเด็กหน่อยแอดมิน
เรนเดียใช่ไหมอันนี้อะไร
ลูกหันมาเบิ้งลูกหันมา
โอ้อันนี้เป็นกวางนี่นี่
กวาง
ไม่แอดมินเราเป็นเด็กเด็กวัยรุ่นไงเขา
อ๋อ
เขาซื้อมาให้ใส่ออกบ้าบ้ามาใส่เราไลฟ์สด
ลากขาไปบอกเด้อสวมเขานะไม่เอานะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ยา ลุงหันเลยอ่ะเมื่อกี้
เพราะอะไรเพราะป้าเป็นคน
เล็ก
ป้าเนี่ย
ไหม
ป้าสวมให้
ทันไหมตอนลุงหันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องดู
เออ
ลูกต้นนี้มันใหญ่ไปหรือเปล่าตอนนี้นะ
เนี่ย
ต้นนี้ยังอันนี้นะ
อันนี้ทองอุไร
อะไรมันมันมันใหญ่อยู่หนาบ้าน
มันจะเหลืองๆนะเนี่ยทองอุไรเนี่ย
ไอ้ดอกเหลืองๆเยอะๆป่ะ
ทองอุไรครับแต่งได้
เวลามันโต
ตัดแต่งได้ป้า
อยู่แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไร
ตัดป่าอันใหม่ครับบ่สูง
เฮ้ยผู้โบยังเท่านี้
ทำไมทำแน่นจัง ใส่แน่นแต่
ไหนครับอะไรครับ
ก็ไอ้ไอ้พวกนี้ใส่แน่นเลย
ปลูกที่สองแถวใหญ่ขึ้นมางามแต่พอไม่กินแถว
มันไม่แน่นะพี่เดี๋ยวเราแต่งเอา ถ้ามันห่างมากมันก็ น้ำมันเข้าถึงไว้มันก็แห้ง
อ๋อเออแน่
ครับปลูกอาศัยมันช่องช่องลมมันน้อย
อืม
ลมที่มีเขาช่องลมน้อยมันก็ได้
เอ้า
ชื้น
ถ้ามันนอกก็ว่าจะเอาป่ามาให้ป่าจัดสวนน่ะ
ครับผม
จัดสวนอยู่เลย
อันนั้นอ่ะอันนี้จัดสวนอันนั้นผู้จัดการ
ปลูกจน
ไอ้ชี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 ้ประแดดชี้
ไม่ได้หรอกที่
เอาวางตรงนั้นเนี่ยเอาวางตรงนั้นเนี่ยบอกไง
ขัดบึงตาเนี่ย
แล้วก็เห็นปลูกเต็มไปเบิร์ตตลอด
มุ่งเป็นแพงบนป่า
บอก
เก็บไว้แล้ว
ให้อ้อมกำแพงเอาสัก
ไอ้ น้าไทยมันนอกไอ้ต้นอย่างเงี้ยเราเอาไปปลูก
มันต้องเดินตรงกลางอย่างนี้
ได้ครับได้
ฝั่งนู้นน่ะ
เอาต้นกล้วยออก
ครับผม
เพราะตัวเนี้ยมันทนแรงไง
ครับผม
ไอ้สิตัวมันจะขุดต้นกล้วยตัวอย่าลืมเด้อตัวจะขุดต้นกล้วย
ที่จะใส่ข้างหน้านี่บ่ใส่แถวสาม
ดินแข็งๆแบบนี้ไอ้สิมันรับเหมา
ใส่ก็ได้
โอ้มาโหดโหด
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่มา
เอา
ได้
รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม
ทน ทน
ตั้งต่ำกับว่าจะไปปลูก
ปีต้นไม้ตัวเนี้ย
โอ้ยไปเรื่อยๆครับนี่ล่นล่นละครับ เอาเอานี่เอา
ถ้าถ้าเราทำถ้าเราทำสองแถวเลยนี่เนี่ยมันเข้าได้เลยนะเนาะ
ปลูกกระเบื้องอัน
อยู่ข้างหน้า
ที่พื้นที่
ปลูกกระเบื้องอยู่ห้องครัวได้สามแถว
อยู่ข้างหน้า
เอามาปลูกต้นไม้อ่ะห้องครัวกับข้างไว้หัน
เอ๊ะกระปูกระสนันก้อน
มันนี่ละมันนี่ละ
มันนี่ละ
แดดทอดเนี่ยมันก็เฮ็ดเวียกข้างนอกบ่ได้ก็ไปเฮ็ดเวียกข้างใน
อันนี้ชื่อว่าแพงพวยคนที่ได้หา
แข่งพวย
อันนี้ก็แพงพ้วย
แกงกล้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพวยแพงพ้วย
โอ้ยเจ้าก็ว่ามันตัดเองไงเออเอาตั้งเลี้ยงเลยตั้งเลี้ยงเลย
เอาลงดินไป
เขาต้อง
บ่ตัดก้นบ่
ตัดบ่
ลุงมีอิฐบอกบ่สัน
เอา
มีอยู่
ตัดแล้วมีใช้มันตัดนะ
มีอิฐบอกบ่
อิฐบล็อกอยู่ข้างหลัง
เอามาตั้ง
เอาอิฐบล็อกข้างหลัง
แล้วเขาอิฐเอาคุณลุงเราอิฐบอกมาถมเอาอ่ะก็ได้ลุงคุดคุดลองเอา
บล็อกมาวาง
บล็อกมาว่างแล้วก็มาเชื่อม
เป็นเป็นพักกันนะ
เดี๋ยวจะเพิ่งคุดมาให้เพิ่นเลี้ยงให้แล้วกัน
เป็นเฮ็ดตามแถว
สามแถวบ่
สามแถวนี่
เอาน้ำบันได
เหมือนมันบันไดที่เหลือกันบันไดบ่เอาอิฐบล็อกวิ่งเลยเหรอ
เออ
อิฐบล็อก
เอาอิฐบล็อกว่าง
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ P O N H O N สวัสดีค่ะ ดอกไม้สวยชอบดูแล้วเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ก็คึกคักทีเดียวเชียวนะ ลุงก็ออกมาทำงานตรงบริเวณลานพระองค์นะเดี๋ยวจะเข้าไปปูกระเบื้องในห้องครัวต่อนะ
เริ่มต้นใหม่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ
ลุงคริสต์มาสแล้วบอก
อ่าตอนนี้
คริสต์มาสแล้วบอก
คริสต์มาสหรือว่าคริสต์มาส
ขอหัวใจคนละดวงให้หน่อยครับหนึ่งดวงก็ได้หนึ่งดวงสองดวงก็ได้นะครับ ให้สำหรับอ่าอะไรที่คาดผมมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งของคุณลุงนะ
ดันดันห้าหมื่นอ๋อขอบคุณมากค่ะ
ด้านด้านหนึ่งแสนครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ลุงพล
ดันหนึ่งล้าน
ตลอดไปจากคนหาดใหญ่ค่ะสารลุง
เอ๊ะคุณเนี่ย
เขามีหมดแล้ว
พูดไปแล้ว
หนึ่งแสน
แม่อยากฟังลุงร้องเพลงค่ะอ๋อเออคงยังอ่ะ
ขอหัวใจสามดวงให้กับอ่าที่คาดผมมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งของคุณลุงนะ
มารอทำข่าว
เอา
คง ก็สบายใจ โอ้ยสบายตั้งแต่ใจตั้งแต่เช้ามาเต้นกันตั้งแต่เช้าเปิดเพลงกัน
ที่คาด
เอ่อคาราบาวค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะคะเพราะเดี๋ยวติดเรื่อง พี่น้องนกเดินดันน้องแอนจ้าขอบคุณมากค่ะก็ปลูกต้นไม้ตั้งแต่เช้านั่นแหละฝั่งโน่น เอฟ ซี เห็นบ่ล่ะนู่นนู่นนู่น
เปลี่ยนช่องเลยเหรอ
นู่น นู่น ลุงปลูกตั้งแต่เช้าเนอะ
เปลี่ยนมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เลยเริ่มใหม่หมดเลยผู้ติดตามหายไปหมดเลยค่ะคลิปก็หายไปหมดเลยเริ่มลง เป็นหยาดเพชร Channel สอง
มันพูดตอนนั้นมันผู้ติดตามมันเท่าไหร่นะ
สองร้อย
สองร้อยกว่า
ไม่อยากเปลี่ยนเลยนะ แต่เขา
พี่จักรพัฒน์พี่แอนลุงป้าเป็นคนดีครับครับผมขอบคุณมากค่ะพี่ทีมเคียงข้างนะคะ พี่น้องรุธให้หัวใจด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะอยู่กับลุงตลอดไป
เอาง่ายๆตอนนี้ตอนนี้เปิดเปิดช่องใหม่แล้วจำอีเมลจำรหัสผ่านได้แล้ว
จดใหม่เริ่มใหม่วันนี้ค่ะเพราะอันเก่า
ดีแล้ว
รหัสมันอยู่ที่เดิม
ดีแล้วที่ทำได้แค่ผู้ติดตาม สองร้อย แล้วเราเริ่มใหม่ ครับถ้าเกิดว่าเราเป็นแสนเป็นล้านแล้วเราจำรหัสไม่ได้มันยัง
ยิ่งจะหนักกว่านี้ค่ะเมื่อวานก็ร้องไห้นะกลับมานอนร้องไห้ข่าวดี ในสวนพยายามปลอบใจ แต่ท้อคือเอ่อป้าก็ท้อไปแล้วเนาะ ไม่รู้จะทำไง
นมเปรี้ยว
ตามมันไหลมาเองอะเนาะมันจะไหล
ติดคุณแม่จริงๆนมเปรี้ยว
นะ
นี่
จะมีความสำเร็จกลับไป ก็คือหมายก็ป้าเนี่ยสู้ๆไงคือป้าไม่ท้อแบบ คือ เหมือนแบบคิดเหมือนทำไมมันคิด